ถือว่าเป็นข่าวดีของ หงส์แดง ลิเวอร์พูล เมื่อ juventus ปักป้ายลดราคาเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเล็งสอยอย่าง เฟเดริโก้ เคียซ่าลงถึง 8 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัว เฟเดริโก้ เคียซ่ามาเสริมทัพ ทีมจะต้องเตรียมค่าย้ายทีมที่สูง หรือทำการเจรจาให้เป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย ค่าย้ายทีมที่ juventus ตั้งเอาไว้นั้น 51 ล้านปอนด์ คือเงินที่ไม่น้อย และจะเป็นการส่งออกสัญญาณที่ชัดเจนถึงความตั้งใจของลิเวอร์พูลที่ต้องการคว้าตัวเคียซ่ามาเสริมแกร่งทีม ในกรณีถ้าหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ายทีมไปซาอุดีอาระเบียดังที่มีข่าวลือ ลิเวอร์พูลจะต้องหาผู้เล่นที่สามารถมาแทนที่ความสามารถของเขาได้ เคียซ่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังจำเป็นต้องเจรจากับ juventus และต้องพิจารณาค่าตัว และค่าเหนื่อยที่ juventus ตั้งเอาไว้ เมื่อ juventus ต้องการลดค่าใช้จ่ายของทีม และพร้อมปล่อยเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทีมด้วยค่าตัว 43 ล้านปอนด์ นี้อาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลที่อยากคว้าตัวนักเตะนี้เข้าสู่ทีม แต่ทว่ายังคงมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ต้องพิจารณาอยู่ เช่นความต้องการของเคียซ่าเอง การต่อรองค่าเหนื่อย และค่าตัวที่ juventus ตั้งขึ้น แต่ด้วยการที่ juventus ได้ลดค่าตัวของเคียซ่าลง อาจทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเสนอข้อเสนอที่ juventus ยินยอมรับได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้หัวใจของเรื่องคือการเจรจา และการตัดสินใจของทั้งสามฝ่าย